เล็กน้อย กำลังชุ่มฉ่ำ เย็นสบายเลย ดูพลายวายุจะแอบข้างซ้าย แม่ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องน้องวายุนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาเกือบจะถึงบ้านแล้วนะครับ ไป วายุเข้าบ้านว่าวายุจะถึงทางแยกจะแยกไหมครับ เข้าบ้านไหม เดินทุกวันจะจำบ้านตัวเองได้ไหมวันนี้ นะครับ เดินตามถนนลาดยาง วันนี้ก็ มีฝนตกเล็กน้อย กำลังชุ่มฉ่ำ เย็นสบายเลย ดูพลายวายุจะแอบข้างซ้าย แม่จะเดินกันรถไว้นะครับ ควานก็ต้องเดินติดๆเพื่อรักษาครับ เพราะว่าทางใหญ่ถนนลาดยาง จะมีรถค่อนข้างเยอะพอสมควร วันนี้ไม่เจอฝูงวัวเลย ฝูงวัวเดิน คงจะเข้าบ้านก่อน แอบรถหน่อยเร็วพาลูกแอบรถด้วยนะ เดินรู้ครับแต่เดินกันลูก เพื่อไม่ให้ลูก เข้าข้างขวาครับต้องเดินกันซ้าย นี่แหละช้าง รักลูกนะครับ ถ้าจะถึงบ้านแล้วจะรีบเดินเร็วนะ เพราะว่าเคยมีกล้วยอ้อยประจำกินทุกวัน จะเข้าใจ แวะกินหญ้าก่อน เร็วเร็วถึงบ้านแล้วเฮ้ย ไปถึงบ้านแล้วเร็วเฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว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  ถึงซอยเข้าหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านยางบ้านของเรา ซอยแรกเลย เข้ามาซอยแรกจะเข้าถึงบ้าน น้องวายุเลย ดูเดิม รีบเดินเร็วแล้ว รู้เกือบจะถึงบ้านรีบเดินเร็วแล้วไม่สนใจย่านะ <laughs> เพราะว่า ปกติแล้วจะมีน้องๆหรือเด็กๆเขามีกล้วยจะคอยป้อน ตอนเย็นๆกับตอนเช้า พลายวายุถึงจะรู้นะครับ เพราะว่ามาถึงบ้าน ดูครับเก่งมากเลยเลี้ยวเข้าบ้าน จะมีเสียงคำรามเอ๊ะด้วย เขารู้เขาดีใจมาถึงบ้านแล้ว เป็นยังไงครับนี่แหละบ้านวายุ บ้านสร้างยังไม่เสร็จเลย เกือบแล้วครับยังขาดงบประมาณเล็กน้อยครับ เมื่อวานก็มี FC ส่งมา10,000ครับก็ยังหมื่นเศษๆก็ยังขาด ร้องแล้วครับร้องเพื่ออยาก กินกล้วยนะครับไม่ใช่ร้องอะไรร้องกินกล้วย ยังขาดอยู่สันไทย แล้วก็ น็อตก็เป็นน็อตแล้วก็ เทปูนข้างๆเสานิดหน่อยครับก็ประมาณ 27,000 เสร็จสมบูรณ์เลยครับช่างพูดอย่างนั้นครับ ดูน้องวายุนะครับมาถึงบ้านแล้ว ต้องเอาหญ้าไปให้เขากินก่อน วันนี้ไม่มีใครเอา น้องๆเอากล้วยมารับเลย กินหญ้าไปก่อน ยังไม่มีน้องๆเอากล้วยมารับเลย วายุจะรู้นะครับ ที่เคยกินกล้วยจะมอง กินหญ้าแล้วมองดูเลย มองเด็กมองควานที่เคยเอากล้วยมาให้กินเลย จะหันมากินทางนี้นะครับ จะเรียกร้อง อย่าดันแม่ไปเลย เคยกินกล้วยครับเคยกินกล้วยเป็นประจำ เราจะดันแม่ประจำเลยครับ เคยกินกล้วยประจำนะครับ วันนี้กล้วยยังไม่มา กำลังล้างอีกสักครู่ โอ้หลังคาบ้านน้อง สวยงามขาดแต่สันไทย ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะถึงฝั่งแล้ว ใกล้จะถึงฝั่ง น้องจะได้อยู่ร่มแล้ว ก็ยังขาดเลย ประมาณ 27,000 เสร็จสมบูรณ์ ได้หลังคาสบายเลย เอาหญ้าให้น้องวายุกินก่อน วันนี้กล้วยยังไม่มา เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวก่อน ไปโน่นเลยปิดกล้องหน่อยสวัสดีก่อนเลยสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีสวยสวัสดีสวยครับสวัสดีครับขอบคุณครับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม